สวัสดีครับ อยู่กับช่องเล็กรถดั้มซิ่งครับ อ่ะ นะ จานชายจับแต่ขวดนี่
จับอะไรไม่โดนหรอกได้แต่ขวดใช่ไหม
นะ ดูฝีมือจานัชูครับ
คร บ <laughs> พี่โทรกีดานุใจปรึกนี้เอง
ใส่ขาย
ยังไง
ท่านไปวนมัน เด่นน้ำคือก้อยว่านั่น
เอ้ ไอ้นู่ไอ้ รถติดมาไงก็ปรึกนี้ก็นู่ รถไปไงเอง
อ่ะ จานชู
ตัวน้าก็ระเฮเรรอน อืม
เอารถ
โยนไปโยนมาติดดัง
เนี่ยเนี่ยมาดะโมง ดะโมงน้องโอ้นั่นไง
อะไร
โอ้ตรูดเลย อืม
สายเดียวเลย
ลื่นนะพี่
หน่อย ดีแน่ที่เหาะ ตีnhà vô lợp lên hơi nó <laughs> ôi nó ตี อีโตก็ตู้แต่คุณกี้เดี๋ยวยังก็ได้ยังชื่อเหาะ
ถึงพื้นไหมดูก่อน
ฮะ
ถึงพื้น
ถึงไหม
ฮะ
ถึงก็ตกใจ
រួចហើយរួចឡើងគេយាយអហ្វងអហ្វីតទៅគេក្រាលនេះក្រាលនោះហើយ នោះហើយដឹកទៀមមកខាងធ្វើ
ไปเลยพี่สักชั่วโมงลงไปเต็มเลยถ่าย พี่พี่ดึงดึงนี่มาทางนี้เลยเดี๋ยวลงลงไปตีน้ำเดี๋ยวผมลงไปตีน้ำ
เอ
ดึงออมเลยพี่ ปิดเลยให้มันออก
สุดนู้
โอ้ไม่เอามาเสริมเลยก้อยเนาะ
เด็กดิ มัน
นั่งก่อนพี่
ซุ่มบานตัวมัน
นั่งบ่ได้นั่งบ่ได้มองไหม
อยากลอง
เดี๋ยวแม่นทอแต่แบบ ตายอยู่แกนี่เวียเรื่องต่างบ้านสีก็เมียน
อ๋อ หากินตามคลองครับ
ថ្ងៃត្រង់ឬបាយថ្ងៃត្រង់ឡើងហាប់ ល្ងាចណា
โดนนั่น
หืม
នេះឯង កើត
ตรงกลางอ่ะ
នេះវាឈើមច ញរញរវាមិនសូវស្រួល ខ្លួន ទេ
ลม มันพัดปอม
โอ้เมาเลย
អូ
ไปเดียวเลย
ឈប់ទៅមកសូវស្រួលខ្លួនវាដែរ
พี่เล่นน้ำไหม
មកហើយ បែមួយម៉ោង พอអានោះ ឡើងសិបពីរ សិបហា
ไปลื่นจะได้ไปปุ้ง
ด่า
ណោះ
เล่นน้
ด่าขาดเบิด
អូ មកញរឡើង
อ่ะ
នោះឡើង រត់ដល់វា មកគេ
บรรยากาศมันได้ครับ
ណាដល់
ตอนเย็นๆนะ
ថ្ងៃបីកណាប់លៀង
เจ้ายางไปลงทั้งผุนมาอีก ถึงแล้ว
ទេក៏មកកើត มันมัดกันนู้มารู้ตะเด้อได้ยังเมียบานตูติด
เออ จานชูไปแล้วครับ
จบมาไงปีไงก็ไม่รู้
ไปลงจากฝั่งโน้นมาอีก
โอ้
อ่ะ นั่นละ คือคือมาเป็นหาจานไส้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวทำหน้าโมโหกับเมียหน่อยสิ
เออ เออ
ทำหน้าโมโหกับเมียหน่อย เออนั่นนะ
เออ เล่นน้ำครับเล่นน้ำ เอาไหมที่นี่จะย่างไปที่นี่เลยนี่ ไล่ทั้งผุดอีก ฮะ
ต้องลงไปหลายคนเลย เออน่ะนะ
เออไป ก่อยล่างนี่เด้อเดี๋ยวพี่อันนี้เอง
อุ้ยโดนแล้ว ไหนเนาะ
มันใหญ่บ่วะ
มันเล็กเกิน
มองอะไรเกิน
โอ้เต็มเลยด่าง พี่
เอา
มันเล็กเกิน
เอาไปเปลี่ยน
มันเล็กเกิน
ซื้อมาผิดไซส์แล้วนะ ซื้อมาผิดไซส์แล้ว
นี่นี่นี่
ซื้อมาผิดไซส์แล้ว
ก้อยก้อย ล้างล้างอันนี้ออกเนี่ยเด้อ แป้งอ่ะ แฟบ
แปลว่าซื้อมาผิดไซส์แล้ว ดูปลาตัวเล็กยังปลาตัวเล็กโดน ตัวใหญ่ไม่โดนตัวสองนิ้วไม่โดน
อ๋อ
ตัวสองนิ้วโดนบ่
ได้มา ปลาช่อน เฮ้เฮ้เฮ้ ปลาช่อน เดี๋ยวเอาเอาช่วย ที่มาเอาล็อกตัวเล็ก
ฮะ
โอ้ปลาช่อนตัวใหญ่เลย
พี่ไม่กินตัวเล็กบ่
ชอบตัวใหญ่เหรอ เดี๋ยวมันกำลังวิ่งอยู่เดี๋ยว
เนี่ย
ไอไอ ผมรู้ รู้ เข้าไปปุ๊บ มันมองหน้าผมมันมันมองหน้าปุ๊บผมมองไปปุ๊บ
ที่ไหน
คุณคุณนะ
ไม่ที่ไหน พูดดิที่ไหน
มันพูดไม่ได้ แปลว่ามองซื้อมาผิดจริงๆอืม
ผิดถึงสาม สามผมพี่ เขาได้สองนิ้วเนี่ย
เออเนี่ยมันต้องต้องต้องปลาขนาดเนี้ยติด
อืม
เพิ่งกินเมื่อกี้
นั่นน่ะดูอ่ะปลาเล็กๆเนี่ยปลาเล็กอ่ะ ปลาตัวแค่นี้เอง
ต้องใส่ฟันป่า เนาะ
ไม่เขาใส่งี้แหละใส่แล้วเขาก็ อืม ถ้าปกติใส่แล้วตอนเช้า มายก
อืม ไม่มีเวลาเลย
ก็ไม่มีเวลา
อืม
อืม
มาขุดเองกับมือบ่คลองนี่
นี่จะใครขุดหรอก
เนาะ
อืม
อ้าว
ไม่ครบเคยได้ขุดสระขุดคลองเรามีแต่ลอกอย่างเดียว
อืม เพราะว่าน่าจะทำปีที่แล้วเนี่ย
นั่นเนี่ย
ก็ได้ถึงสิบไหมน่ะ ฮะ
คนตัวหนึ่ง ปลาขาวหา
เอ็ดเลยอยู่บ่
ได้ได้หกอยู่ได้เจ็ดอยู่
อันได้สิบก่อนค่อยขึ้นมา โอเคครับสำหรับคลิปนี้
กินอร่อยนะ